เลขดับล่างงวดนี้ 30 ธันวาคม 64 คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูใบแรกนะครับ แนวทางนะครับเลขดับล่าง ของแอดชนพลนะครับ งวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ให้ดับล่าง 9 นะครับ ดับผ่านนะครับ หวยออกล่างงวดที่แล้วออก 83 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดชนพลนะครับ ให้ดับล่าง 0 นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง0นะครับของแอดชนพลนะครับ มาดูอีกใบนะครับ เลขดับล่างสายแข่งนะครับ ของจานญ้ออินเตอร์นะครับ งวดที่แล้วจานญ้ออินเตอร์ให้ดับล่าง 5 นะครับ ดับผ่านนะครับ หวยออกล่างงวดที่แล้วออก 83 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้จานญ้ออินเตอร์ให้ดับล่าง 2 นะครับงวดนี้ สถิตินะครับย้อนหลังของอาจารย์นะครับ 6 งวดนะครับอาจารย์ให้ดับผ่านทั้ง 6 งวดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับก็ดับล่าง 2 นะครับของจานญ้ออินเตอร์ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของบายไผ่สีทองนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่าง 9 นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่าง 83 ตามกันต่อนะครับงวดนี้บายไผ่สีทองนะครับ ให้ดับล่าง 2 นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง 2 นะครับของใบไผ่สีทองนะครับ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของแอดหมาดำนะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับขาดล่าง 5 นะครับ ดับผ่านนะครับ หวยออกล่างงวดที่แล้วออก 83 นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดหมาดำนะครับ ให้ดับล่าง 2 นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับดับล่าง 2 นะครับของแอดหมาดำนะครับ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของจานว่านนเรศวรนะครับ งวดที่แล้วจานว่านนเรศวรให้ดับล่าง0นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่าง83นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จานว่านนเรศวรให้ดับล่าง2นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง2นะครับของจานว่านนเรศวรนะครับ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของอาจารย์ญาธิปนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ญาธิปให้ดับล่าง5นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ญาธิปให้ดับล่าง3นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง3นะครับของอาจารย์ญาธิป มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับฟูจินะครับ แล้วก็ดับขาดล่าง จานสหายหมื่นจอกนะครับ หรือจานสายลมเหนือนะครับ งวดที่แล้วนะครับจาน ให้ดับขาดล่าง0นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่าง83นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดจอยนะครับให้ดับล่างฟูจิให้ดับล่าง3นะครับ จานสายลมเหนือก็ให้ดับล่าง3นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง3นะครับทั้ง2อาจารย์นะครับ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของจานนนทรีนะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับขาดล่าง4นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้จานนนทรีนะครับให้ดับล่าง4นะครับ ดับ4เหมือนเดิมนะครับของจานนนทรี เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง4นะครับของจานนนทรีนะครับวันนี้ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับขาดล่าง0นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ ทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับให้ดับขาดล่าง5นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง5นะครับของกลุ่มหวยลิขิตฟ้า มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของอาจารย์นาคิโนนะครับ อาจารย์งวดที่แล้วก็ให้ดับล่าง2นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์นาคิโนนะครับให้ดับล่าง5นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับล่าง5นะครับของอาจารย์นาคิโน มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของอาจารย์สายธารน้ำใสนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์สายธารน้ำใสนะครับให้ดับล่าง5นะครับ ไม่มี5มาล่างนะครับของอาจารย์สายธารนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง5นะครับของอาจารย์สายธารนะครับวันนี้ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของจารย์พิมมี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับจารย์พิมมี่ให้ดับล่าง5นะครับดับผ่านนะครับ หวยออกล่างงวดที่แล้วออก83ตามกันต่อนะครับงวดนี้จารย์พิมมี่นะครับ ให้ดับล่าง6นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง6นะครับของจารย์พิมมี่ มาดูแนวทางเลขดับล่างนะครับของอาจารย์สมศักดิ์นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์สมศักดิ์ให้ดับล่าง7นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์สมศักดิ์นะครับให้ดับล่าง6นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง6นะครับของอาจารย์สมศักดิ์นะครับ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของแมวดำนะครับ งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้ดับล่าง0แล้วก็5นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้ดับล่างนะครับ6แล้วก็1นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับล่าง6แล้วก็1นะครับของแมวดำนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับล่างนะครับตายคานมนะครับของแอดนานะครับ งวดนี้นะครับแอดนาให้ดับล่าง1นะครับ ไม่มี1มาล่างนะครับของแอดนานะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขดับขาดล่างนะครับของจานแอดละเด่นนะครับงวดที่แล้วนะครับจานแอดละเด่นนะครับให้ดับล่าง0นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่าง83นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้จานแอดละเด่นนะครับให้ดับล่าง6นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง6นะครับของจานแอดละเด่นนะครับ มาดูแนวทางเลขดับล่างนะครับของแอดเก้นะครับ งวดที่แล้วแอดเก้นะครับให้ดับล่าง7นะครับดับผ่านนะครับ หวยออกล่างงวดที่แล้วออก83นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดเก้นะครับให้ดับล่าง9นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง9นะครับของแอดเก้นะครับ มาดูแนวทางเลขดับ2ตัวบนดับ2ตัวล่างนะครับของอาจารย์ สายธารน้ำใสนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ73นะครับ23 11นะครับ61 97 47 09 59แล้วก็85นะครับอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนนะครับ มาดูดับ2ตัวล่างนะครับจานสายทานให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ69นะครับ19 57 95 45 21 71แล้วก็33นะครับจานให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับ2ตัวบนดับ2ตัวล่างนะครับของอาจารย์สายธารน้ำใสนะครับงวดนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ